คุณพร้อมที่จะพบกับความลับที่ไม่มีใครเคยรู้หรือไม่ เรื่องราวสุดช็อกจากการหักหลังในชีวิตคู่ที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ เธอมีความสัมพันธ์ลับกับเชคจากดูไบและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือการฆาตกรรมที่ยังไม่มีคำตอบ คุณจะเชื่อได้ไหมว่าอะไรที่ซ่อนอยู่ในความมืด มันคือการค้นหาความจริงที่อาจจะทำให้คุณหวาดกลัวมากกว่าที่คิด พร้อมที่จะติดตามทุกการพลิกผัน และค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ไหม ภรรยาของเขาคือผู้หญิงที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เธอสวยร่ำรวยและมีครอบครัวที่ดี แต่ไม่รู้ว่ามีสิ่งใดที่ทำให้เธอตัดสินใจหันไปหาชีคจากดูไบ ชายที่มีอำนาจและเงินทองเกินกว่าจะจินตนาการได้ ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเธอพบเขาผ่านการเดินทางไปต่างประเทศ ในช่วงแรกนั้นเธอบอกกับสามีว่าเป็นแค่การพบปะทางธุรกิจ แต่ความจริงมันเริ่มกลายเป็นเรื่องที่ยากจะหลีกเลี่ยง ราวกับว่าทุกครั้งที่เธอคุยกับเขาโลกทั้งหมดรอบตัวเธอหายไป เสียงของเขาทำให้หัวใจเธอเต้นแรง ความสัมพันธ์ที่แสนลับลึกซับซ้อนกำลังก่อตัวขึ้น และเธอก็ไม่สามารถถอนตัวออกมาได้ แต่เธอคิดว่าไม่มีใครรู้ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ความจริงเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจน สามีของเธอเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ โทรศัพท์มือถือของเธอไม่เคยอยู่ห่างจากตัว เขาเริ่มถามเธอเกี่ยวกับเรื่องที่เธอทำในช่วงเวลานั้น แต่เธอก็พยายามที่จะปิดบังความจริง แล้ววันหนึ่งโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เสียงของชิกดังมาจากปลายสาย เขาบอกว่าเขาจะมาหาเธอที่บ้าน ตอนนั้นทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่ง เธอรู้สึกถึงความตึงเครียดที่คืบคลานเข้ามา ในหัวใจของเธอเริ่มรู้สึกถึงความกลัว กลัวว่าเรื่องทั้งหมดจะถูกเปิดเผย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่มีใครคาดคิด เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากห้องหนึ่งในบ้าน สามีของเธอเดินเข้ามาในห้องและพบร่างของเธอล้มอยู่บนพื้น เลือดที่ทะลักออกมาจากแผลบนคอ เขาตกใจและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ในมือของเธอจับโทรศัพท์ไว้แน่น มีข้อความหนึ่งที่เธอไม่ทันลบก่อนที่เธอจะล้มลง ฉันรักคุณ ทว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่เพียงการฆาตกรรม มีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ทุกอย่างกลับมาพัวพันกับเงื่อนงำที่ลึกซึ้ง และบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดจะเปิดเผย สภาพแวดล้อมภายในบ้านยังคงเงียบสงัด เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆ แต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม ว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมครั้งนี้ เขายังไม่ทันจะตอบคำถามของตัวเอง ตำรวจเริ่มสืบสวนและรวบรวมหลักฐาน แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะมีความลึกลับที่ซ่อนอยู่ เช่นเดียวกับข้อความสุดท้ายจากชีคที่ไม่เคยถูกเปิดเผย แล้วเขาก็รู้ว่าการฆาตกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่จากการหึงหวง แต่มีบางสิ่งที่แย่กว่านั้น บางสิ่งที่อาจนำพาไปสู่การเปิดเผยความลับที่ลึกสุด ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความจริงเริ่มเปลี่ยนแปลงไป และมันยังไม่จบ การฆาตกรรมครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่ลึกซึ้งจนกระทั่งความจริงบางประการถูกเปิดเผยออกมาอย่างช้าๆ ในที่สุดทุกคนก็ได้รู้ว่าไม่มีใครสามารถหนีจากความจริงได้ และแม้ว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยการลงโทษคนร้าย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำของทุกคน จนถึงทุกวันนี้ความเงียบที่คืบคลานเข้ามาหลังจากการตัดสินใจของตำรวจ มันทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความอึดอัดและไม่สามารถหลีกหนีจากความจริงที่แฝงอยู่ ในขณะที่ทุกคนยังคงพยายามหาคำตอบ ความลับที่ซ่อนอยู่ในห้องนั้นกลับเป็นเหมือนเงาที่ไม่มีวันหายไป เสียงฝีเท้าของตำรวจที่เดินไปมา สะท้อนออกมาจากทุกมุมของบ้าน จนกระทั่งพวกเขาค้นพบสิ่งที่ไม่คาดคิด เอกสารบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ในลิ้นชัก เมื่อพวกเขาเปิดเอกสารเหล่านั้น พวกเขาพบว่าเรื่องราวของภรรยาของเขา ไม่ได้เป็นแค่ความรักที่ผิดพลาด แต่เป็นการสมรู้ร่วมคิดที่ลึกซึ้ง มีหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงชีคจากดูไบ และมันก็ชัดเจนขึ้นว่าเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม ในขณะที่ตำรวจสืบสวนต่อไป ร่างของภรรยาของเขากลับกลายเป็นปริศนาใหญ่ที่ไม่มีคำตอบ ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมนี้ และเหตุผลที่แท้จริงที่เธอถูกฆ่าเป็นอะไร เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างยังคงดังอยู่ในบ้าน เหมือนกับมันจะกระซิบคำตอบที่ไม่มีใครฟัง ความตึงเครียดค่อยๆก่อตัวขึ้นทุกครั้งที่คำถามใหม่เกิดขึ้น บางที่การหาคำตอบอาจทำให้พวกเขาเดินเข้าไปในทางที่อันตรายยิ่งขึ้น การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไป และทุกคนต่างรอคอยที่จะรู้ว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร ในที่สุดความจริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิดวันเวลาผ่านไปความสงสัย และความตึงเครียดเริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ตำรวจสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนนั้น การตอบคำถามจากพยานเริ่มมีช่องโหว่ บางครั้งคำตอบก็เริ่มขัดแย้งกันจนไม่สามารถไว้วางใจได้ ในระหว่างการสืบสวนพวกเขาพบว่ามีการเงินที่ลึกลับถูกโอนไปยังบัญชีส่วนตัวของภรรยาของเขา ซึ่งไม่เคยมีการบันทึกในเอกสารการเงินใด ๆ ของครอบครัว มันเป็นเงินจำนวนมหาศาลที่มาจากแหล่งที่ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ ในขณะเดียวกันชีคจากดูไบกลับไม่ได้แสดงท่าทีใด ๆ ต่อการสืบสวน เขาเงียบไม่ตอบคำถามและยังคงรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองในสังคม แต่สิ่งที่ตำรวจพบในการตรวจสอบบันทึกการติดต่อของเขา มันกลับทำให้ภาพลักษณ์ที่ดูสมบูรณ์แบบนั้นเริ่มสั่นคลอน มีการพูดถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและทับซ้อนระหว่างเขากับภรรยาของผู้ตาย เรื่องที่เริ่มต้นจากความรักกลับกลายเป็นกับดักที่ลึกซึ้งที่ไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทอง แต่มันเชื่อมโยงไปถึงการใช้ความรุนแรงและการควบคุมที่ไม่เห็นแก่ใคร วันหนึ่งขณะที่ตำรวจทำการตรวจสอบแหล่งข้อมูลใหม่ พวกเขากลับพบว่าภรรยาของเขากำลังวางแผนบางอย่าง มันเป็นแผนการที่อันตรายมากกว่าที่ใครจะคาดคิด และในที่สุดทุกอย่างก็เริ่มเชื่อมโยงกัน เมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยออกมาอย่างช้าๆ พวกเขาค้นพบว่าการฆาตกรรมไม่ใช่แค่เรื่องของความหึงหวงหรือความรักที่ผิด แต่เป็นการฆ่าเพื่อซ่อนเรื่องราวที่อันตรายกว่ามาก ในโลกที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่มืดมนและบิดเบี้ยว มันกลายเป็นความลับที่สะเทือนขวัญอย่างแท้จริง และถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้จะถูกปิดฉากลงในทางกฎหมาย ความจริงบางประการก็ยังคงถูกทิ้งไว้ในความมืด มันยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเบาๆยังสะท้อนความเงียบในบ้าน เหมือนจะกล่าวถึงความลับที่ยังคงเก็บไว้ และแม้เวลาจะผ่านไปความรู้สึกไม่เคยหายไป มันยังคงติดอยู่ในใจของทุกคนที่เคยรู้จักเรื่องราวนี้ความเงียบในบ้านนั้นไม่เคยจางหายไป เหมือนกับว่าเวลาหยุดนิ่งในห้วงความทรงจำของผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ทุกครั้งที่คืนวันผ่านไป คำถามเกี่ยวกับความจริงก็ยังคงทิ้งรอยฝังลึก ตำรวจเริ่มตรวจสอบทุกแง่มุมของการสืบสวน และในที่สุดพวกเขาก็พบข้อมูลที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเปลี่ยนไป มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ที่ชิกจากดูไบอาจจะเกี่ยวข้องอยู่ แต่ข้อมูลนี้ไม่ได้มาในทางที่ง่าย มันถูกปกปิดด้วยการโกหกและการหลบเลี่ยงของทุกฝ่าย การฆาตกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นการเสียชีวิตของภรรยาของผู้ตาย แต่มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยการทำธุรกิจมืด ที่มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อหลายคน และแล้วในที่สุดพวกเขาก็พบว่า ไม่ใช่แค่ชีคจากดูไบเท่านั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีคนอีกหลายคนที่พัวพันกับเรื่องนี้ และเรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นปริศนาที่ยิ่งยากจะไข แต่คำถามที่ยังคงหลงเหลืออยู่ คือความลับที่ภรรยาของเขากำลังพยายามจะเปิดเผย เธออาจจะรู้อะไรบางอย่างที่อันตรายเกินไป เธออาจจะเป็นเพียงคนเดียวที่รู้เบาะแสทั้งหมด แต่ความจริงที่เธอถือครองอยู่กลับถูกเก็บไว้ด้วยชีวิตของเธอ การสืบสวนยังดำเนินต่อไป และการค้นหาคำตอบที่แท้จริงทำให้หลายคนเริ่มสับสน ในขณะที่บางคนกำลังมองหาวิธีที่จะปิดปากทุกสิ่ง คำถามที่ว่าใครคือผู้ฆ่ากลับกลายเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน บ้านนั้นยังคงเงียบสงัด ไม่มีเสียงจากภายนอกหรือจากการเคลื่อนไหวของชีวิต เหมือนทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด และแม้ว่าความจริงจะถูกค้นพบในที่สุด แต่บางทีก็อาจจะไม่มีใครสามารถหลบหนีจากเงาของมันได้ในขณะที่การสืบสวนเริ่มขยายวงกว้างขึ้น มีการพบข้อมูลใหม่ที่ชี้ไปยังผู้ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่าที่คิด บางที่สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ซับซ้อนขึ้น คือการมีเงื่อนงำที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่กลับเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ในระหว่างการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบว่า ชิกจากดูไบไม่เพียงแค่เป็นคนที่มีอิทธิพลทางการเงิน แต่เขากลับมีความเกี่ยวข้องกับการค้าขายสินค้าผิดกฎหมาย ซึ่งทำให้ทุกการกระทำของเขามีความเสี่ยงสูง และมันอาจจะเชื่อมโยงกับการตายของภรรยาของผู้ตาย ในคืนหนึ่งขณะที่ตำรวจเดินทางไปยังสถานที่ลับ พวกเขาพบเบาะแสใหม่ที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดดูน่าสงสัยยิ่งขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยทำงานในคลับหรูในดูไบ ที่อาจจะรู้ข้อมูลบางอย่างที่ไม่เคยเปิดเผยออกมา เธอเป็นหนึ่งในคนที่อาจจะรู้เรื่องราวของภรรยาของเขา และในคืนสุดท้ายที่เธอเห็นภรรยาของเขา เธอกลับสังเกตเห็นสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิด คำพูดบางประโยคที่พูดออกมาโดยไม่รู้ตัว และในเวลานั้นมันยังคงค้างคาอยู่ในความคิดของเธอ ตำรวจพยายามติดต่อเธอ แต่ก็ไม่สามารถหาตัวได้ เธอหายตัวไปอย่างลึกลับท่ามกลางความสับสนของเหตุการณ์ทั้งหมด การหายตัวไปของเธอกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้การสืบสวนยิ่งซับซ้อน ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการฆาตกรรม ภายในบ้านนั้นยังคงเงียบสงัด แสงจากหลอดไฟส่องสว่างไปทั่วห้องที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต แต่ตอนนี้มันเหลือเพียงความมืดที่ไม่สามารถขับไล่ไปได้ การเดินทางตามหาความจริงยังคงดำเนินต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือไม่มีใครจะสามารถหลีกหนีจากผลของการกระทำที่เกิดขึ้นในขณะที่ตำรวจยังคงพยายามหาคำตอบที่ขาดหายไป ความกดดันก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นในทุกทิศทาง แต่บางครั้งความจริงกลับซ่อนเร้นอยู่ในที่มืด มันไม่ใช่แค่การค้นหาหลักฐาน แต่เป็นการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ ในที่สุดผู้หญิงที่หายตัวไปก็กลับมา แต่มันไม่ใช่การกลับมาที่ทุกคนคาดหวัง เธอกลับมาพร้อมกับข้อมูลที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางของการสืบสวน ในคำบอกเล่าของเธอเธอพูดถึงการคบหากันในที่ลับ และความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างภรรยาของผู้ตายกับชีคจากดูไบ เธอบอกว่าภรรยาของเขากำลังพยายามที่จะหลบหนีจากสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ในที่สุดการตัดสินใจที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้น เธอไม่สามารถหลบหนีจากโลกที่เธอหลงไหลได้อีกต่อไป แต่เธอกลับหาทางยุติความสัมพันธ์นั้นอย่างเด็ดขาด แต่ในตอนนั้นเองที่การฆาตกรรมเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่การจบความสัมพันธ์ แต่เป็นการกวาดล้างทุกสิ่งที่เธอเคยสร้างขึ้น มันคือการปิดปากเธอและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนี้ คำบอกเล่าของหญิงสาวทำให้ตำรวจต้องทบทวนทุกอย่างใหม่ และในที่สุดพวกเขาก็พบว่าภรรยาของเขาอาจจะไม่ได้ถูกฆ่าเพราะความหึงหวง แต่เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากการปกป้องความลับที่ไม่อาจให้ใครรู้ แสงไฟในห้องนั้นเริ่มสว่างขึ้นช้าๆ เหมือนกับว่ามันกำลังเปิดเผยสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ แต่แม้คำตอบจะเริ่มชัดเจนขึ้น มันกลับไม่สามารถลบล้างความเจ็บปวดจากการสูญเสียได้ ความจริงที่เผยออกมามีทั้งความน่าตกใจและความเจ็บปวด แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรับรู้ได้คือ บางทีคำถามที่ใหญ่ที่สุดอาจจะไม่มีวันได้คำตอบ และสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่มีใครกลับไปแก้ไขได้อีก บ้านหลังนั้นยังคงอยู่ในความเงียบ และทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องเผชิญกับการสะท้อนกลับจากการกระทำที่ไม่อาจย้อนกลับได้ แม้เวลาจะผ่านไป แต่ผลของเหตุการณ์นี้ยังคงฝังลึกในหัวใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องในขณะที่การสืบสวนเข้าสู่ช่วงสุดท้าย ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความมืดที่ปกคลุมทุกสิ่ง แม้แต่ตำรวจเองก็เริ่มรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่การฆาตกรรม มันกลายเป็นการทดสอบจิตใจและความสามารถในการรับมือกับความจริงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในห้องสอบสวนที่เต็มไปด้วยเอกสารและหลักฐาน ตำรวจยังคงนั่งทบทวนข้อมูลทั้งหมด ภาพของภรรยาของเขาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังและความรัก ตอนนี้กลับกลายเป็นแค่เงารูปภาพที่จางหายไป บันทึกจากโทรศัพท์ของเธอเริ่มเผยให้เห็นความลับที่ไม่ได้เล่าขาน ข้อความที่ส่งถึงชิคจากดูไบก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น ทุกคำพูดที่เธอส่งออกไปเหมือนจะเป็นการเตือนล่วงหน้า แต่สิ่งที่เธอทำกลับกลายเป็นคำสั่งที่ไม่อาจย้อนกลับ ทุกคนในเมืองเริ่มพูดถึงเรื่องนี้อย่างไม่หยุดหย่อน และคำถามที่ตามมาไม่เคยหยุด การฆาตกรรมนี้ไม่ได้เพียงแต่สะเทือนขวัญ มันทำให้ผู้คนตั้งคำถามถึงสิ่งที่มองไม่เห็นในชีวิตประจำวัน แม้จะมีการจับกุมคนที่เกี่ยวข้องหลายคน แต่บางครั้งความยุติธรรมก็ไม่สามารถชดเชยความสูญเสียได้ และบางครั้งคำตอบที่เราค้นหากลับไม่สามารถเยียวยาความเจ็บปวดได้ บ้านหลังนั้นยังคงอยู่ในสภาพเดิม เพียงแต่ในใจของผู้คนที่เกี่ยวข้อง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นภาพที่ยากจะลบเลือน และแม้เวลาจะผ่านไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังคงตามหลอกหลอนทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไร เพราะแม้การจับกุมจะสำเร็จ แต่ความรู้สึกของการสูญเสียและความไม่แน่นอนยังคงอยู่ในใจ จนกระทั่งเวลาจะทำให้ทุกคนเริ่มเข้าใจว่า บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นไม่สามารถลบล้างได้ และมันจะยังคงเป็นความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปแม้จะมีการจับกุมและการสืบสวนที่ค่อยๆเปิดเผยความจริง แต่ความรู้สึกไม่เคยหายไปจากหัวใจของคนที่เกี่ยวข้อง ทุกคำถามที่ยังคงค้างคาในใจไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างสมบูรณ์ มันกลายเป็นปริศนาที่ติดค้างในจิตใจของทุกคน ในที่สุดความสงบก็กลับมาในเมืองเล็กๆแห่งนั้น แต่ท่ามกลางความสงบเงียบมีบางสิ่งที่ไม่เคยหายไป การฆาตกรรมนี้ได้ทิ้งรอยแผลที่ไม่สามารถเยียวยาได้ ไม่ใช่แค่กับครอบครัวของผู้ตายแต่กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง บ้านนั้นยังคงยืนอยู่ตามเวลาผ่านไป แม้จะดูเหมือนว่าจะสงบ แต่ในทุกมุมมืดของบ้านนั้น ความลับยังคงฝังลึกอยู่และความทรงจำก็ยังคงตามหลอกหลอนทุกคน ผู้คนเริ่มหันไปหาทางเยียวยาตัวเอง แต่บางครั้งความเจ็บปวดและความรู้สึกสูญเสีย กลับไม่สามารถเยียวยาด้วยการลืมหรือการเดินไปข้างหน้า ทุกคนที่เคยรู้จักภรรยาของผู้ตาย ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงที่ว่า บางครั้งความยุติธรรมไม่ได้ทำให้ทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิม และในขณะที่เมืองเริ่มฟื้นตัวจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้ เสียงกระซิบเกี่ยวกับการฆาตกรรมครั้งนี้ก็ยังคงสะท้อนในหูของผู้คน บางคนยังคงสงสัยว่าเรื่องราวทั้งหมดมีอะไรมากกว่าที่เห็น ว่ามีความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย และอาจจะไม่มีใครรู้เลยว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความมืดมิดนี้จริงๆ การฆาตกรรมครั้งนี้ยังคงเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ไม่อาจลืม และแม้ว่าคดีจะถูกปิดไปแล้ว แต่บางครั้งในยามค่ำคืน ทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ยังรู้สึกถึงเงาของเหตุการณ์นั้น ที่ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่ทุกเมื่อแม้ว่าคดีจะถูกปิดไปแล้ว แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในใจของทุกคน บางครั้งผู้คนเริ่มสงสัยถึงสิ่งที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึง และคำถามที่ยังคงค้างอยู่ในอากาศยังไม่เคยหายไป บางครั้งในคืนที่เงียบสงัด ผู้คนที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ มักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำถามที่วงเวียนในหัว มีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า ชีวิตในเมืองนั้นดำเนินต่อไป แต่ทุกคนที่เคยสัมผัสกับเหตุการณ์นั้น กลับรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มันเหมือนกับเงาที่หลอกหลอนพวกเขา อยู่ทุกที่แม้ในช่วงเวลาที่พวกเขาคิดว่ามันจะหายไป และบางครั้งในห้องนอนที่มืดมิด ในขณะที่ความเงียบรอบข้างแผ่ขยาย จะมีใครบางคนสะท้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดถึงการตัดสินใจที่ทำให้ชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เรื่องราวนี้ไม่เคยจบลงในแบบที่ทุกคนคาดหวัง ความจริงไม่สามารถทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นหายไป แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องเผชิญกับการสูญเสีย และคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ ในที่สุดความทรงจำของภรรยาผู้ตาย และสิ่งที่เธอเคยพยายามจะหลบหนี กลายเป็นเรื่องราวที่หล่อหลอมความเป็นจริงที่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไป แต่ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ยังคงอยู่ในใจของทุกคน เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งความจริงอาจทำให้เราเจ็บปวด และไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปได้แม้ว่าผ่านไปหลายปี แต่ร่องรอยของความเจ็บปวดและความสงสัยยังคงอยู่ในจิตใจของผู้คน บางครั้งพวกเขาเดินผ่านสถานที่ต่างๆในเมือง และพวกเขาก็ยังรู้สึกถึงเงาที่ตามติดไปทุกก้าว เหมือนมันจะไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาลืม ในเมืองที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เสียงหัวเราะและการสนทนากลับเงียบลง บางคนเริ่มหันเหไปจากเรื่องราวนี้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังคงจดจำเหตุการณ์นั้น และพวกเขายังมีคำถามในใจที่ไม่เคยได้รับคำตอบ บางครั้งในยามค่ำคืนที่มืดมิด ผู้คนที่รู้จักเรื่องราวนี้ จะเริ่มคิดถึงสิ่งที่ไม่ได้พูดถึง เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนั้น และเกี่ยวกับความลับที่ยังคงถูกฝังอยู่ในเงามืด แม้ว่าเวลาจะผ่านไป และหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป แต่บางครั้งความทรงจำกลับคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย มันฝังอยู่ในรอยยิ้มและเสียงกระซิบ ในทุกครั้งที่พวกเขามองไปที่บ้านหลังนั้น หรือได้ยินชื่อของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น คำถามที่ว่าใครคือผู้ฆ่า ยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน มันยังคงหลอกหลอนผู้คนในเมือง และทิ้งร่องรอยลึกลงในใจของทุกคน เหมือนกับความจริงที่ยากจะยอมรับ และในที่สุดแม้ว่าคดีจะถูกปิดไป และชีวิตของผู้คนเริ่มกลับไปสู่ปกติ แต่ในหัวใจของทุกคน บางครั้งเงาของเหตุการณ์นั้นก็ยังคงกลับมา เตือนให้พวกเขารู้ว่าบางครั้ง สิ่งที่พวกเขาคิดว่าจบลงแล้ว กลับอาจจะไม่มีวันจบจริงๆ แม้เวลาจะล่วงเลยไป แต่ความเงียบที่เคยปกคลุมเมืองนั้น ยังคงกลับมาทักทายทุกครั้งที่พวกเขาผ่านสถานที่เดิม บางครั้งพวกเขาอาจจะคิดว่าการฆาตกรรมนี้ได้จบลงแล้ว แต่ในความจริงความเจ็บปวดกลับไม่เคยจากไปเลย ในวันหนึ่งผู้คนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง พวกเขาพูดถึงความลับที่ยังคงฝังอยู่ในบ้านหลังนั้น บางคนบอกว่าพวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนกับมีสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยซ่อนอยู่ และบางครั้งสิ่งเหล่านั้นอาจจะกลับมาในรูปแบบของความทรงจำ ทุกคำถามที่ไม่มีคำตอบยังคงอยู่ในอากาศ การฆาตกรรมนี้ไม่ได้ทำให้ใครได้รับการยอมรับในความจริง บางทีสิ่งที่คนรอบข้างคาดหวังอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะได้รับ และคำตอบที่พวกเขาตามหาก็อาจจะไม่เคยปรากฏออกมา วันแล้ววันเล่าเมืองนั้นยังคงเดินหน้าต่อไป แต่สำหรับบางคนเรื่องราวนี้จะยังคงเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันหาย มันอาจจะไม่ใช่แค่การฆาตกรรม แต่เป็นการทดสอบความสามารถในการรับมือกับความจริง บางครั้งความจริงที่ไม่อาจเข้าใจกลับเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดได้มากที่สุด และแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ทุกคนในเมืองนั้นยังคงเก็บความทรงจำนี้ไว้ในใจ บางครั้งอาจจะไม่พูดถึงมัน แต่ความรู้สึกยังคงซ่อนอยู่ในทุกมุมมืดของเมือง เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างยังคงรอคอยการเปิดเผย และคำถามที่ไม่มีวันหมดไปบางครั้งในยามค่ำคืนที่มืดมิด เสียงกระซิบที่เคยเงียบสงบก็กลับดังขึ้นมา ราวกับมีบางสิ่งที่ยังคงทักทายผู้คน และทิ้งรอยแผลให้กับทุกคนที่ได้รู้เรื่องนี้ บางคนเริ่มเข้าใจว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงง่ายๆ มันฝังลึกอยู่ในจิตใจของพวกเขา เหมือนกับรอยแผลที่ไม่อาจรักษา แม้ว่าจะมีการพยายามลืมและก้าวต่อไป แต่บางครั้งทุกสิ่งกลับสะท้อนกลับมาอย่างไม่คาดคิด มีคนในเมืองที่เคยสงสัย ว่าเรื่องราวนี้มีอะไรมากกว่าที่พวกเขาเห็น บางคนเริ่มคิดว่าการฆาตกรรมอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในบ้านนั้น มันอาจจะมีการเชื่อมโยงกับคนอื่นที่ยังคงอยู่ในเงามืด และทุกอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะมีแง่มุมที่เราไม่เคยรู้ แม้แต่ในตอนนี้คำถามที่ยังคงไม่มีคำตอบก็ยังวงเวียนในหัวของทุกคน บางคนเริ่มคิดว่าความจริงที่พวกเขาได้รับรู้ อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย และความจริงที่แท้จริงอาจจะอยู่ไกลเกินกว่าที่ใครจะตามหา ทุกครั้งที่พวกเขาผ่านบ้านหลังนั้น หรือมองไปยังท้องฟ้าในคืนที่เงียบสงัด พวกเขาจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ บางที่ความจริงอาจจะมีแค่บางส่วนที่พวกเขารู้ แต่บางสิ่งก็ยังคงถูกซ่อนไว้ในเงามืด และจะยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ ในที่สุดทุกสิ่งที่เกิดขึ้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ยากจะลืม ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกในหน้าหนังสือ แต่เป็นเรื่องราวที่อยู่ในจิตใจของผู้คน เป็นบทเรียนที่ไม่สามารถหลีกหนีจากผลของการกระทำและทิ้งความทรงจำที่ยากจะจางหายไปแม้หลายปีจะผ่านไป แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้ ยังคงตามหลอกหลอนทุกคนในเมืองนั้น บางคนพยายามเดินหน้าต่อไป แต่บางครั้งความทรงจำและคำถามที่ไม่มีคำตอบกลับตามมา เหมือนกับเงาที่คอยแอบมองอยู่ในมุมมืด แม้แต่ผู้ที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ก็เริ่มรู้สึกถึงการสูญเสียบางสิ่งที่ไม่อาจเรียกคืน ทุกสิ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกลับถูกคลุมไปด้วยหมอกแห่งความสงสัย และแม้จะพยายามหลีกเลี่ยงหรือไม่พูดถึง แต่พวกเขาก็รู้ว่าไม่สามารถหลบหนีจากความจริงที่ยังคงฝังอยู่ในใจได้ ในช่วงเวลาหนึ่งผู้คนในเมืองเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เหมือนว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นอีก บางครั้งพวกเขาอาจไม่พูดถึงเหตุการณ์นั้น แต่ความรู้สึกนั้นกลับไม่เคยหายไป เป็นรอยแผลที่ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจของทุกคน ทุกครั้งที่พวกเขามองไปที่บ้านหลังนั้น บางครั้งพวกเขาจะเห็นแสงไฟจากในบ้าน เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางคนรู้สึกว่ามีการเฝ้ามองพวกเขาจากในนั้น แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นอะไรชัดเจน แต่ความรู้สึกนั้นกลับหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ และบางครั้งความเงียบสงบของเมืองนั้น ก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะมันคือเสียงกระซิบที่ไม่เคยจบลง เหมือนกับการเตือนให้พวกเขารู้ว่า บางสิ่งบางอย่างยังคงอยู่ที่นั่น และจะไม่มีวันหายไปจากความทรงจำของทุกคนทุกครั้งที่ค่ำคืนมาถึง ความเงียบในเมืองนั้นกลับกลายเป็นอะไรที่อึดอัด บางคนยังคงเดินผ่านบ้านหลังนั้น และรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบในอากาศ เหมือนกับว่าเงาของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นยังคงหลอกหลอน เมื่อมองไปที่บ้านหลังนั้น บางคนเริ่มรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนั้น แต่มันคือความรู้สึกที่มีอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับความลับที่ยังคงซ่อนเร้นอยู่ในนั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คำถามที่ยังคงค้างคาในใจของผู้คน ไม่ใช่แค่คำถามเกี่ยวกับฆาตกรรม แต่เป็นคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและความเชื่อ เกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ และบางครั้งความไม่เข้าใจนั้นกลับทำให้เราหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น บางครั้งพวกเขาอาจจะสงสัย ว่าความจริงที่พวกเขาคิดว่าได้รู้แล้วนั้น อาจจะยังไม่ครบถ้วน บางทียังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงในการฆาตกรรมครั้งนั้น และทุกครั้งที่พวกเขานั่งอยู่ในความเงียบ เสียงกระซิบที่เคยเป็นเพียงความคิดก็เริ่มดังขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในความฝัน แต่ในจิตใจที่ยังคงติดอยู่กับภาพที่ไม่สามารถลบเลือนได้ เป็นการเตือนให้พวกเขารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่ารู้ทั้งหมด กลับเป็นแค่เปลือกที่คลุมความจริงที่ยากจะเข้าถึง สุดท้ายความจริงนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่การแก้ไขเหตุการณ์ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ หรือแม้กระทั่งเข้าใจได้ ทุกครั้งที่เดินผ่านบ้านหลังนั้น หรือเมื่อมองไปที่ท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเขาจะรู้ว่าความทรงจำนั้นจะยังคงอยู่ตลอดไปแม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่ความรู้สึกนั้นยังคงไม่หายไปจากใจของผู้คนในเมือง ในบางคืนที่มืดมิดและเงียบสงบ พวกเขายังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็น เหมือนกับว่ามีบางอย่างที่ยังคงจ้องมองพวกเขาอยู่จากที่ไกล ทุกครั้งที่ใครสักคนเดินผ่านบ้านหลังนั้น แม้จะพยายามเดินต่อไปอย่างปกติ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกลับไม่สามารถปฏิเสธได้ มันเหมือนกับการหลบหลีกจากเงาที่คอยตามติด และรอยแผลที่เกิดจากเหตุการณ์นั้น ก็ยังคงเจ็บอยู่ในใจของทุกคน ผู้คนเริ่มพูดถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึก บางคนบอกว่าความลับของบ้านหลังนั้นยังไม่หมดไป พวกเขาคิดว่าอาจจะมีสิ่งที่ไม่ถูกเปิดเผย หรือบางทีอาจจะมีใครบางคนที่ยังคงเก็บงำความจริงบางอย่าง ที่ไม่อยากให้ใครรู้ และท่ามกลางความเงียบสงบของเมือง ทุกคนก็ยังคงรู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ปกติ เหมือนกับว่าในทุกครั้งที่หันกลับไป ยังคงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขารู้สึกขนลุก ไม่ว่าจะเป็นแค่เสียงลมหรือเงาที่สะท้อนจากหน้าต่างบ้านนั้น มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ความทรงจำในคืนนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง บางคนพูดถึงเรื่องนี้กับความกลัว บางคนพูดถึงกับความสงสัย แต่ทุกคนต่างรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่สามารถจะถูกลืมได้ มันคือความทรงจำที่ฝังอยู่ในใจของพวกเขา และไม่ว่าจะพยายามลืมเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่ตลอดไปเวลาผ่านไปแต่ความรู้สึกนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ทุกครั้งที่มองไปที่บ้านหลังนั้น ทุกคนยังคงเห็นเงาของอดีตที่ถูกซ่อนไว้ ราวกับว่าบ้านหลังนั้นกลายเป็นเครื่องหมายแห่งความทรงจำที่ไม่อาจลืมได้ บางครั้งพวกเขายังคงได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่เหมือนจะมาจากในบ้าน หรือเสียงกระซิบที่ไม่อาจแยกแยะได้ว่าเป็นแค่ความคิด หรือบางสิ่งที่ยังคงคอยเตือนพวกเขา เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น แต่ก็มีบางคนที่เริ่มยอมรับความจริงที่ว่าความลับบางอย่าง อาจจะไม่มีทางเปิดเผยให้ทุกคนรู้ และบางครั้งความจริงที่เราค้นหาก็อาจจะทำให้เราเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่กับมัน หากแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ยอมรับว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่พวกเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ท่ามกลางความเงียบสงบของเมือง เสียงกระซิบจากอดีตยังคงดังอยู่ในใจของทุกคน และในวันที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอก บางคนยังคงแวะเวียนไปที่บ้านหลังนั้น เพื่อตามหาคำตอบที่อาจจะไม่มีวันได้ แต่ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าบางครั้งคำตอบที่เราค้นหากลับไม่สำคัญเท่ากับการเรียนรู้ที่จะยอมรับ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากความทรงจำที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงหลายปีผ่านไปแต่บางสิ่งในเมืองนั้นยังไม่เคยเปลี่ยนแปลง คนที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น บางคนย้ายออกจากเมืองไป บางคนยังคงอยู่และพยายามจะเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ว่าใครจะไปที่ไหน รอยแผลจากเหตุการณ์นั้นก็ยังคงติดอยู่ในทุกคำพูดและทุกสายตา มีบางคนที่เคยหันไปหาคำตอบจากการสืบสวน แต่การค้นหากลับยิ่งทำให้เรื่องราวนี้ซับซ้อนขึ้น บางครั้งการค้นหาความจริงก็เหมือนการเปิดประตู ที่นำไปสู่คำถามที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด และบางคนก็เริ่มสงสัยว่า บางทีเราอาจจะไม่ควรค้นหาคำตอบมากเกินไป ความสงบในเมืองนั้นอาจจะดูเหมือนกลับคืนมา แต่มีบางสิ่งที่ไม่เคยเงียบ มันแฝงอยู่ในความเงียบของทุกยามค่ำคืน ในทุกครั้งที่แสงไฟจากบ้านหลังนั้นสะท้อนกับแสงจันทร์ มันทำให้คนในเมืองรู้สึกเหมือนมีบางอย่างคอยเฝ้าดูอยู่ แม้จะไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์นั้นอีกแล้ว แต่ความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครั้งนั้น กลับไม่เคยหายไปจากหัวใจของผู้คน และแม้ว่าจะพยายามก้าวไปข้างหน้า บางครั้งพวกเขาก็ยังไม่สามารถหนีจากความรู้สึกเหล่านั้น เสียงกระซิบที่ไม่เคยลืม ความสงสัยที่ยังคงค้างอยู่ในใจ ทั้งหมดนี้กลายเป็นการเตือนว่า บางครั้งสิ่งที่เราไม่สามารถทำความเข้าใจได้ กลับเป็นสิ่งที่ติดตามเราไปตลอดชีวิตในที่สุดทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก็เริ่มจางหายไปจากความทรงจำของผู้คน บ้านหลังนั้นยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม และแม้จะไม่มีใครพูดถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่ในใจของบางคนความทรงจำนั้นยังคงไม่จางหายไป เหมือนกับภาพที่ถูกเก็บไว้ในใจลึกๆ ความสงบในเมืองกลับมาสู่สภาวะปกติ ผู้คนเริ่มสร้างชีวิตใหม่ แต่บางครั้งในยามค่ำคืน เสียงที่เคยเงียบสงบก็ยังสะท้อนกลับมา เหมือนกับการเตือนให้พวกเขารู้ว่า บางเรื่องราวอาจจะไม่เคยจบลงจริงๆ การค้นหาความจริงอาจจะทำให้ทุกสิ่งซับซ้อน บางครั้งคำตอบที่พวกเขาค้นหาก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้หัวใจสงบ ในที่สุดพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการยอมรับว่าไม่รู้คำตอบนั้น กลับเป็นการปลดปล่อยใจจากความกังวลที่ยาวนาน ทุกคนในเมืองนั้นอาจจะยังคงมีคำถามในใจ แต่มันก็กลายเป็นบทเรียนที่เตือนให้พวกเขารู้ว่า บางสิ่งในชีวิตเราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้ และบางเรื่องราวอาจจะอยู่ในความทรงจำโดยไม่มีทางที่จะลบออกได้ เรื่องราวนี้อาจจะไม่ได้จบลงด้วยคำตอบที่ชัดเจน แต่สำหรับผู้คนในเมืองนั้น มันคือบทเรียนของความจริงที่ไม่อาจหลบหนี และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ในที่สุดทุกสิ่งกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของอดีต ที่พวกเขาจะไม่ลืม แต่มันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องยอมรับและเดินต่อไป